วันนี้นะครับเราจะมาทาสีกันซึมบนดาดฟ้านะครับ ใช้ water jet ในการฉีดนะครับไล่พวกความสกปรกนี้ออกให้หมดเนี่ยจะต้องมีการเปิดแผลก่อน ในช่วงหน้าฝน ปัญหาสำหรับคนรักบ้านปัญหาแรกๆที่พบเจอก็คือการรั่วซึมครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือดาดฟ้า ผลเสียก็คือฝ้าเป็นคราบน้ำแล้วก็ทะลุลงมาทำให้ทรัพย์สินเสียหาย สำหรับวันนี้เราจะมีสินค้าที่มาแนะนำในการแก้ปัญหาตรงนี้ครับนั่นก็คือสีทากันซึม Beger Roofseal Cool PU Hybrid ครับ สำหรับสีทากันซึม Beger Roofseal Cool PU Hybrid ตัวนี้นะครับเป็นเคมีภัณฑ์ที่มีความสามารถในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการรั่วซึมบนดาดฟ้าและก็หลังคาได้ดีนะครับนอกจากนี้ยังสามารถปิดรอยร้าวบนหลังคานะครับหรือรอยแตกร้าวต่างๆนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำรั่วซึมลงไปในบ้านหรืออาคารของท่านผู้ชมได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับคุณสมบัติเด่นของสีทากันซึมตัวนี้นะครับสามารถป้องกันน้ำรั่วซึมได้ 100% ครับมีความยืดหยุ่นสูง 600% ให้แรงยึดเกาะต่อพื้นผิวสูงทนทานต่อสภาวะอากาศและแสงแดดนานกว่า 7 ปีสามารถสะท้อนความร้อนได้ถึง 96.3% ช่วยลดปัญหาความร้อนภายในบ้านและอาคารไม่แตกร้าวไม่พองไม่ลอกทนต่อการเหยียบย่ำสามารถเดินเหยียบบนชั้นฟิล์มได้เลย นอกจากพื้นที่ที่เป็นดาดฟ้าหรือหลังคาแล้วนะครับเคมีภัณฑ์ตัวนี้นะครับยังสามารถใช้บนพื้นผิวที่เป็นกำแพงระเบียงนะครับหรือพวกรางระบายน้ำหลังคาเมทัลชีทหรือพื้นผิวที่เป็นโลหะอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับสีทากันซึมดาดฟ้า Beger Roofseal Cool PU Hybrid ตัวนี้นะครับมีสีให้เลือกทั้งหมด 6 สีซึ่งแต่ละสีก็เป็นทางเลือกเพื่อให้ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานและดีไซน์ได้อย่างหลากหลายครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทาสีกันซึมบนดาดฟ้านะครับด้วยผลิตภัณฑ์ของ Beger Roofseal Cool PU Hybrid นะครับซึ่งขั้นตอนจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะทำการ กรีดเก็บรอยร้าวก่อนนะครับทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ คลีนทำความสะอาดในส่วนของพื้นก็เดี๋ยวเราจะใช้ water jet ในการฉีดนะครับไล่พวกความสกปรกนี้ออกให้หมดทั่วพื้นที่ก่อนนะครับเราให้ลงรูปซีลไอ้ตรงนี้นะครับที่ว่ามันเป็นรอยร้าวเนี่ยจะต้องมีการเปิดแผลก่อนนะครับเดี๋ยวใช้ตัวตัดไฟเบอร์เราเปิดแผล เสร็จปุ๊บแล้วเราก็คลีนทำความสะอาดเป่าฝุ่นออกให้เรียบร้อยนะครับเราก็ใช้ PU ในการฉีดซ่อมผิวนะครับโซ่อมผิวแล้วก็ค่อยมาเดินผ้านะครับ ภายหลังจากเราฉีดล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเราต้องปล่อยพื้นผิวไว้สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับให้พื้นผิวแห้งสนิทก่อนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้เรามีเปิดแผลในส่วนของรอยร้าวไว้นะครับเราต้องมีการซ่อมด้วยอุดด้วย PU นะครับก่อนนะครับพอซ่อมปิดแล้วเรียบร้อยเราถึงจะเดินผ้าที่เป็นผ้ากันร้าวนะครับหรือตัวไฟเบอร์เมทตัวนี้นะครับเดินทับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นรอยต่อของผนังเราก็จะมีการเดินผ้าที่กันรอยร้าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการทารูปซีลในชั้นรองพื้นนะครับซึ่งถ้าเป็นคอนกรีตใหม่จะต้องมีการผสมน้ำ1ส่วนต่อรูปซีล3ส่วนนะครับแต่ถ้าเป็นคอนกรีตเก่านะครับตรงนี้ก็คือสามารถทาได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับจะต้องมีการปกป้องพื้นที่หน่อยนึงนะครับในส่วนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นท่อไฟหรืออุปกรณ์ต่างๆที่กลัวตัวรูปซีลตรงนี้เลอะนะครับต้องมีการติดเทปกาวเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อกำหนดแนวในการทานะครับจะได้ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนวันนี้นะครับพื้นดาดฟ้านี่เราถือว่าเป็นคอนกรีตเก่านะครับเราก็สามารถทารูปซีลชั้นแรกไว้ก่อนได้เลยนะครับ ครับภายหลังจากที่เราทาสีกันซึมชั้นรองพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทิ้งผิวไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการทาสีทับหน้านะครับซึ่งในการทาสีทับหน้าเนี่ยเราจะทาทั้งหมด2รอบนะครับในแต่ละรอบเนี่ยเราจะทาสลับทิศทางกันนะครับในแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะเว้นไว้ 2-3 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับเพื่อว่าให้ผิวหน้ามันแห้งเต็มที่เราถึงจะทาทับอีกทีหนึ่งนะครับ จากพื้นที่หน้างานที่มีจุดที่มีตะไคร่น้ำและก็มีรอยแตกร้าวเห็นไหมครับตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้สามารถกันซึมได้ 100% ครับ นอกจากคุณสมบัติกันซึมแล้วยังสามารถปกปิดรอยแตกร้าวและสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดีครับ เคล็ดลับและสิ่งที่ช่างควรให้ความสำคัญในการทำงาน การทาสีกันซึมสำหรับคอนกรีตใหม่ผิวคอนกรีตควรมีอายุไม่ต่ำกว่า 28 วันเพื่อให้ผิวคอนกรีตมีการเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ควรติดตั้งกันซึมในขณะที่ฝนตก บริเวณที่ทาสีกันซึมควรมีความเรียบเสมอกันหากไม่เรียบเสมอกันควรมีการปรับพื้นที่ให้เรียบก่อนทาสีกันซึม พื้นที่ต้องไม่มีน้ำขังและต้องมีพื้นที่ที่เรียบ หากพื้นที่มีการแตกร้าวที่มีขนาดมากกว่า 2 มิลลิเมตรจะต้องมีการซ่อมแซมก่อนทาสีกันซึม ข้อควรระวังในการใช้งาน ขณะทำงานควรสวมถุงมือและอุปกรณ์ป้องกัน ถ้าสีทากันซึมสัมผัสกับผิวหนังรีบล้างออกด้วยสบู่และน้ำเปล่าทันทีเพื่อป้องกันการระคายเคืองที่ผิวหนัง การเก็บรักษา สำหรับสีทากันซึมที่เหลือจากการใช้งาน สามารถเก็บไว้ได้นาน 1 ปีในภาชนะที่ปิดสนิท ไม่ควรวางไว้กลางแจ้งที่มีแสงแดดจัด
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทาสีกันซึมดาดฟ้า Beger Roofseal Cool PU Hybrid ซึ่งจะช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำรั่วซึม บนดาดฟ้าและหลังคาของคุณได้อย่างดีเลยครับ ซึ่งนอกจากจะได้ดาดฟ้าสวยๆกลับคืนมาแล้ว ยังช่วยสะท้อนความร้อนทำให้บ้านของคุณไม่ร้อนอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าทาครั้งหนึ่งได้ทั้งกันซึมกันร้อนเลยนะครับ หากคุณผู้ชมที่สนใจสีทากันซึม Beger Roofseal Cool PU Hybrid สามารถซื้อออนไลน์ได้ทาง www.thaiwatsadu.com หรือสามารถหาซื้อได้ที่ Thaiwatsadu และ BNB Home ได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับ และถ้าคุณต้องการงานติดตั้งโดยช่างคุณภาพติดต่อ VFix 1308 ได้เลยครับ และสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Thaiwatsadu Channel เพื่อให้ไม่พลาดเทคนิคงานก่อสร้างดีๆ กันด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคและอุปกรณ์อะไรมาให้ดู อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ